ก่อนที่ทุกท่านจะไปฟังการอัปเดตข่าวสารศึกฟุตบอลไทยลีกครับทุกท่านช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยนะครับ
ในขณะที่ประเด็นแรกของช่วงเที่ยงวันนี้ครับมากันทางฝั่งตลาดซื้อขายของไทยลีกกันหน่อยครับเมื่อทางเว็บไซต์ของทางด้านบอลไทย .com ครับได้ออกมาตีข่าวนะครับว่าทางด้านแข้งเทพหรือทางด้าน ทรู แบงค็อก ยุไนเต็ด ครับได้ทำการปิดดีลคว้าตัวทางด้านนิติพงษ์ เสลานนท์เข้าไปเสริมแกร่งฝั่งขวาครับเพื่อลุยไทยลีกในซีซั่นหน้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วแหละครับโดยอย่างไรก็ตามครับสำหรับทางด้าน ทรู แบงค็อก ยุไนเต็ด ครับได้ทำการปิดดีลในการคว้าตัวนิติพงษ์ เสลานนท์แบ็คขวาที่เพิ่งหมดสัญญากับลีโอเชียงรายยูไนเต็ดโดยแข้งวัย 28 ปีครับก็ถือเป็นนักเตะรายที่ 3 ครับที่ทางทัพแข้งเทพได้ดึงตัวเข้าไปร่วมทีมต่อจากทางด้านทัศนพงษ์หมวดดารักจากหนองบัวเชฟซีและทางด้านรัชนาถอันระยะไพโรจน์จากทางด้านสุพรรณบุรี เอฟซีที่มีข่าวมาก่อนหน้านี้เลยครับโดยทั้งนี้ครับหลังจากการเข้ามาเป็นแบ็คขวารายนี้ครับจะทำให้มีการแข่งขันเพื่อที่จะแย่งตำแหน่งตัวจริงอย่างเข้มข้นมากขึ้นโดยเฉพาะในรายของทางด้านคิดซองโดที่อยู่ตำแหน่งเดียวกับทางด้านเจ้าตัวแหละครับ ในขณะที่ประเด็นที่2ครับสิ้นสุดข่าวลือที่จะย้ายทีมสักทีครับเมื่อทางด้านฉลามชลจัดการขยายสัญญากับทางด้านยูบองซูลุยฤดูกาลหน้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วแหละครับ ซึ่งอย่างไรก็ดีครับหลังจากโชว์ฟอร์มถล่มประตูทั้งลูกยิงและลูกโหม่งจนกลายเป็นขวัญใจของแฟนบอลฉลามชลในฤดูกาล 2021 จนทำให้ล่าสุดครับทางด้านสโมสรชลบุรี เอฟซี ประกาศต่อสัญญากับทางด้านยูบองซูกองหน้าชาวเกาหลีใต้ออกไปเป็นที่เรียบร้อยได้เลยครับโดยสำหรับทางด้านยูบองซูครับก็ได้เดินทางมาเซ็นสัญญาร่วมกับคุณศศิษฐ์สิงห์ทองผู้จัดการทีมเมื่อช่วงบ่ายวันที่ 29 พฤษภาคมที่ผ่านมาณสำนักงานสโมสรชลบุรี เอฟซี และภายในสนามชลบุรีสเตเดียมเลยครับโดยในขณะที่ทางด้านคุณศศิษฐ์สิงห์ทองครับผู้จัดการทีมของทางด้านชลบุรี เอฟซี ครับก็ได้ออกมากล่าวถึงการต่อสัญญากับยูบองซูในครั้งนี้แหละครับว่าจากผลงานการลงเล่นให้กับทีมในฤดูกาลนี้ต้องยอมรับว่าทางด้านยูบองซูเป็นผู้เล่นที่มีความเป็นมืออาชีพทั้งในการลงฝึกซ้อมและการลงทำการแข่งขันเสมอขอมีศักยภาพสูงและมีความสำคัญกับทีมในเกมรุกและการต่อสัญญาในฉบับนี้ออกไปเลยครับในครั้งนี้ถือเป็นการตอบแทนผลงานที่เขาได้มอบให้กับชลบุรี เอฟซี ซึ่งผมเองครับในฐานะตัวแทนของสโมสรต้องขอขอบคุณทางด้านยูบงซูอีกด้วยที่แม้ว่าจะมีข้อเสนอจากทีมอื่นเข้ามาซึ่งทุกทีมครับมีรายได้และมีค่าตอบแทนที่สูงกว่าชลบุรี เอฟซี พอสมควรแต่เขาเองแสดงความมุ่งมั่นอย่างเต็มที่ว่าต้องการที่จะเล่นฟุตบอลที่นี่ต่อไปเลยครับและต้องการที่จะมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งอีกด้วยครับในการเพิ่มประสบการณ์ใหม่ให้กับทางด้านกลุ่มนักเตะเยาวชนที่ขึ้นมาจากทีมอะคาเดมี่ประสบความสำเร็จไปพร้อมกับทีมตอบแทนแฟนบอลทุกๆคนที่ทำให้การสนับสนุนและเป็นกำลังใจให้กับเขาเสมอมาเลยครับโดยสำหรับทางด้านยูบองซูครับทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมกับทัพฉลามชลในฤดูกาล 2021 โดยลงสนามไปทั้งสิ้น 32 นัดรวมทุกรายการทำได้ 14 ประตู เป็นไทยลีก 12 ประตู และลีโวลีกครับ 2 ประตูด้วยกันแหละครับ ในขณะที่ประเด็นที่ 3 ครับต้องให้เครดิตเว็บไซต์สยามสปอร์ตกันหน่อยครับเมื่อได้ออกมาประโคมข่าวว่าให้จับตาทางด้านลำพูนวอริเออร์น้องใหม่ไทยลีก 1 ให้ดีครับเมื่อเล็งที่จะดึงตัวทางด้านอนาวินจูจีนจากประจวบเพื่อร่วมงานกับโค้ชโอ่งนะครับอย่างไรก็ดีครับสำหรับทางด้านราชันคู่ข่าวครับลำพูนวอริเออร์สนใจที่จะดึงตัวเจ้าเอ็มอนาวินจูจีนนักเตะของทางด้านต่อพิฆาตพีทีประจวบ FC เข้าไปร่วมทัพกับกุนซือใหม่อย่างทางด้านโค้ชโอ่งดุสิตเฉลิมแสนเลยครับโดยทั้งนี้ครับสำหรับทางด้านเจ้าเอ็มอนาวินจูจีนครับที่ปัจจุบันเป็นนักเตะและช่วยงานเก็บข้อมูลให้กับต่อพิฆาตพีทีประจวบ FC มีโอกาสได้ไปร่วมงานกับทางด้านโค้ชโอ่งดุสิตเฉลิมแสนที่ลำพูนวอริเออร์แชมป์ไทยลีก 2 ล่าสุดน้องใหม่ในไทยลีก 1 ฤดูกาล 2022 เลยครับและโดยทั้งนี้ครับสำหรับทางด้านอนาวินจูจีนครับเป็นชาวนครสวรรค์อายุ 35 ปี ดีกรีอดีตทีมชาติไทยเคยเล่นให้กับธนาคารกรุงไทยบางกอกกล๊าส FC บุรีรัมย์ยูไนเต็ดสุพรรณบุรี FC PTT และยอง FC และเคยได้แชมป์ไทยลีก 3 สมัยกับปราสาทสายฟ้าในปี 2556 2557 2558 อีกด้วยเลยครับ ในขณะที่ประเด็นที่ 4 ครับมากันที่คุณเนวินชิดชอบกันหน่อยครับประธานสโมสรแห่งปราสาทสายฟ้าครับได้ออกมาเปิดเผยหลังทีมคว้า 3 แชมป์ได้ตามเป้าหลังได้ถล่มต่อพิฆาต4-0 ในศึกลิเวอร์ลีกครับและออกมายืนยันเลยครับว่าฤดูกาลหน้าทีมพร้อมที่จะไล่ล่าความสำเร็จทั้งในไทยลีกและศึก ACL เลยครับ โดยอย่างไรก็ดีครับสำหรับความเคลื่อนไหวหลังการคว้าทริปเปิลแชมป์ของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดหลังจากที่สามารถไล่ยิงเอาชนะพีทีประจวบ FC ไปได้4-0 พร้อมคว้าแชมป์ลีกครับสมัยที่ 6 ไปครองล่าสุดครับหลังจบเกมทางด้านคุณเนวินชิดชอบนายใหญ่ของทัพปราสาทสายฟ้าครับก็ได้ออกมาโพสต์ขอบคุณทุกคนพร้อมแจ้งชัดถึงเป้าหมายของทีมในฤดูกาลหน้าอีกด้วยเลยครับซึ่งทั้งนี้ครับสำหรับคุณเนวินชิดชอบครับล่าสุดครับได้ออกมาโพสต์ผ่านเพจของรุ่นเนวินเลยครับและมีใจความว่า3แชมป์บุรีรัมย์ทำได้ขอบคุณทุกคนที่มาสู้ด้วยกันเชียร์ด้วยกันทำให้เราเป็นแชมป์ลีกครับวันนี้เราจบภารกิจของฤดูกาลนี้ครับด้วยการเป็นแชมป์ทุกรายการของประเทศไทยซึ่ง3แชมป์คือเป้าหมายของเราตั้งแต่เริ่มฤดูกาลนี้ครับเราทำได้สำเร็จความสำเร็จนี้ครับมีที่มาจากกำลังใจของแฟนบอลบุรีรัมย์ยูไนเต็ดทุกคนและผู้สนับสนุนสโมสรทุกท่านทั้งนี้ครับเราต้องการทุกแชมป์ครับเพื่อตอบแทนทุกคนที่ยืนเคียงข้างเป็นกำลังใจกับเรามาโดยตลอดขอบคุณทุกคนครับที่ช่วยกันสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ให้กับสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดและฟุตบอลไทยฤดูกาลหน้าครับเราจะมาสร้างประวัติศาสตร์ร่วมกันอีกครั้งและฤดูกาลหน้าครับเราจะมาสร้างความยิ่งใหญ่และความสำเร็จให้กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดทั้งในไทยลีกและ AFC แชมเปี้ยนลีกเพื่อความสุขของแฟนบอลบุรีรัมย์ยูไนเต็ดทุกคนเลยครับและโดยทั้งนี้ครับหลังจากการคว้าทริปเปิลแชมป์ในครั้งนี้ของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนับเป็นครั้งที่ 4 ในประวัติศาสตร์ของสโมสรหลังจากที่เคยคว้าแชมป์ 3 สมัยในปี 2011 2013 2015 และล่าสุดก็คือในปี 2022 นี้แหละครับ
เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงานเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยครับเพื่อนำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ